ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับซ่องอนุสิทธิ์คนหากินหมานครับ
แล้วก็พานปอนครับ
โอเคครับผมหลานคือเราครับ จากคลิปที่แล้วครับ ที่ไปหาปลาดิ้นน้ำแต่ว่าคลิปนี้ก็เลย
ครับผม
โอ้ยหรือพานเบียวสวัสดีพี่น้องนะแม่
โอ้ลืมลืมครับครับผมสวัสดีพี่น้องครับ สุขสุขคนครับ
พานเบียวหลังกล้องครับผม
พันเดียวกัน แมนครับ
ช่วงนี้ถือกล้องครับ
ช่วงนี้ก็ถือกล้องครับ ช่วงนี้
ครับหลังจากที่พานป่อนไปนั่นนะครับร้านนี้นะครับ ไปตึกปลานิ่นคลิปคลิปเมื่อกี้นะครับ ผม
ครับผม
ก็เลยสีฮัดให้สีฮัดให้ร้านนี่ใส่เบ็ดครับ ใส่จากหลังครับนี่มือนี่
หาหลังครับ
เงียยังครับพานปอดครับ
หาหลังครับผมเงี้ยยังครับนี่
ขี้เกียจเดือนครับ
ขี่กระลวยครับ ผมขี่กระเดียนครับ ผม
ขีดตะลุยครับ
ครับมือนี้เขาก็มีสองสองสองอย่างเสียให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ผมกับบ่ไก่บ่ไก่ครับนี่ครับ นี่ก็คือหน้าพานป่อนครับนี่สานี่
ครับ ซ้ายนะครับ
แต่ว่าสานี่เป็นสาน้ำบกเราได้ครับนี่พี่น้องผม
แมนครับ
เป็นสาบัวสาน้ำบกไปแล้ว ผมมาสูบครับ ถ้าพี่น้องได้เบิ้งคลิป คลิปแท่งปลาไหล
แมนครับ
แมนคลิปแท่งปลาไหลสานี่นะครับ ที่ผมแท่งปลาไหลไงได้ปลาไหลตัวแรกอะ
ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนขึ้นไปบ้างนะครับเนาะ
แมนครับแมนแมนแมนสานี่นะครับ แต่ว่าเป็นสาของของพันพันปอนนะครับ ของร้านนี่นะครับ ผม
ผม
ก็มือนี่มีสองแนวครับพี่น้องผมนี่ครับใกล้ๆหน้าครับ นี่ก็คือหน้าผมเนี่ยครับนี่ นี่ครับเห็นหน้าครับนี่ก็เสียงหน้าพานูแหละครับนั่น
ครับ อยู่นี่ไม่แต่ปลาอย่างครับผม
แมนครับนี่จะปลาอย่างเบิดครับ
นี่นี่
พี่น้องจุ่มนี่
แมนครับ
มือนี่มีสองแนวหนึ่งสิผ้าหัดให้ผ่านป่อนใส่เบ็ดครับ
ใส่เบ็ด
ผมสสาธรรมศาสตร์เพราะว่า
แมนครับ
บ่ได้ปล่อยป่า
ครับผม
น้ำบกเบิดสอง
ครับ
มาเบิ่งครับอันนี้สอง
อะไรครับอะไร
ผ่านเดียวกับพานนุสิใส่หนูแข่งกันพี่น้องผม
นี่ครับ คนละหาแล้วครับนี่
คนละหาหลังแต่ว่าพาหนูใส่ไปเอาได้ผม
นี่ไปเบิ้งครับ
มาเบิ่งครับผม
ที่เด็ดเลยครับนี่
พาหนูใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับสองหลัง
บอกบอกเลยว่า บอกเลยว่าการันตีแม่นบ่ครับ
โบลูคือกันพี่น้องผม <laughs> นี่ครับ นี่ไอ้พานุใส่ไว้แล้วนี้ครับ ผมนี่
ครับเห็นพี่น้องมึงนะครับ
ใช่ละใช่ละนี่นี่รักบ่วงไอ้พานุครับนี่
นี่ครับรักบ่วง
ครับผมนี่ครับหลังนึงนี่
นี่ โอ้พี่น้องเห็นอยู่
เห็นอยู่ครับนี่
นี่ครับบังควยครับบังควย
โอ้ยขวยครับ
อืมโอ้
แต่ว่าหนูส่วนมากก็ขวยได้พันเดียว สิออกเปลวครับ แต่ว่ามือนี้ไอ้พานุสีจงเปลวไว้ให้พานเดียวใส่ครับ
ครับผมใส่
ไทยทั้งเทิงครับทั้งเปลว
ใส่ขึ้นไปทั้งหมดครับ
ไอ้พานุสีใส่เป็นครับนี่ แถวนี้นะครับ หลังจากที่เขาใส่บ่วงแล้วเขาก็สิผ้าพานฟอนไปใส่เบ็ดด้วยเงีย
ใส่เบ็ด เนี่ยนะครับ
ขี้เกียจเดือนครับ
โอเคครับผมขี่กระเดียนครับชัดแจ๋วโอเคครับ ผมไปติดตามของพานเดียวเลยครับไอ้พานุใส่ขันคนมาไทยมันสีบหมานครับผม ไปเบิ้งเลยครับทางคุณครับของพันเบียวครับผม
อะไร
เอาเลยครับ ไปเบิ้ง
ของผมของผมกับใส่ครับทึ่งๆของไอ้พนุกับแสงลางครับผม
เฮ้ยใส่แข่งกันด้วยครับผม ไอ้บอกให้
ได้ครับได้ครับ
ไปเบิ้งของพันเบียวด้วยครับ ไปเบิ้งข้างพันเบียวครับ
มาครับมา ค่อยๆมาครับค่อยๆครับ
ค่อยๆครับ เออ
เบิ่งวิธีการเฮ็ดบวงครับ
เป็น ถึงมือกล่องไหมครับผม
นี่ครับ ทั้งคนก็ว่าเฮ็ดเอามือเฮ็ดมันกี่ถือกินข้าวมือครับ
มันสิถือกินคนมันสิบอกมา
แม่นครับ แต่ว่าผมนี่บ่สนครับ
บอยไอ้กับบ่สนกันครับ <laughs> สนบ่สนนี่ขอแค่บ่วงหลายครับ ผม
แม่นครับ
ถอยออกไปครับท่านปอนครับถอยออกไปอยังน้อยครับ
นี่ครับ
ผมมันจะได้เห็นทั้งสองครับ
เห็นไหมครับ
แล้วก็มาเบิ้งของไอ้พันเบียวที่ใส่ข้องเลยครับเห็นข้องใส่ไป
มาเห็นแล้วครับ มาเบิ่งครับ
ไปเบิ้งครับใกล้ๆครับค่อยๆเอาลงครับผม
เห็นบ่ครับผ่านก่อน เห็นผมบ่ครับนี่
สี่สี่ครับสี่สี่สี่
เห็นบ่
เห็นอยู่
ครับผมนี่ครับผมสิใส่ข้องนี้นะ
ห่อยคืออย่าขึ้นมาใส่ทั้งเชิงน้ำแท้พี่น้องผม เอาคืออย่าไปใส่ดักปากหู้นี่ตีพี่น้องผม
โอ้ย นี่แหละครับ
บอกมันใส่ในหู้ได้ที่โพดแท้ข้านเดียวนี่เก่งโพดดิแต่ว่าหนูอยู่นี่มันสีมักออกมาหน้าหน้าดิ
บ่ละ โอ้ยนี่ออกครับนี่ครับปากลงครับ
แต่ว่าไอ้ใส่ทางขวยมันกับบ่มีสิทธิ์ปานใดเด้เดียว
ครับ บ่วงว่านวิวครับ
นี่ครับผมปากไปแล้วครับ แต่ว่าห้องเดียวอยู่เดียวกันครับ โอ้ของของของอายุฮึผมก็เหลืออยู่สามแล้วครับพานหนูครับ
ไอ้ใส่สองกับเหลียสามเพื่อนนี้ล่ะ
โอ้นี่ครับ มาเบิ่งให้นี่ครับ เห็นไหมครับ
เห็นอยู่ครับ
อย่าเอามือไปบังหน้ากล้องนะครับ
พี่ครับหันมาหาคนครับ
เออ
เดี๋ยวผม
ต้องต้องหัดครับผมสีหม้อหนึ่งเหรอครับนี่สิเป็นลินตะเกียมดินโทรศัพท์อะไรครับ พี่น้องผม วิชาคนนี่ต้องเอาไว้จะหาชีพครับ วิชาการกับหาชีพพี่น้องผม
ผมมาเบิ่งครับขั้นตอนครับท่านเห็นบ่เห็นผมบ่
เห็นอยู่ครับ
ครับรีดบ่วง
เห็นอยู่ครับ ตัว เห็นอยู่ครับ ไอ้พันเดียวครับ สอนทุกอย่างครับผม
นี่ครับบ่วงเข้าไปจะประมาณนี้ครับครับผมแต่ว่ามาเบิ่งครับนี่ครับ
เป็นถือบ่ครับผม
โอ้ยจีครับพัดมาครับเบิ้งนี่ครับนี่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 
พนันกันบ่ท่านเดียว
พันก็ได้ครับพันก็ได้
พนันกันบ่ครับ
พันก็ได้ครับ
คันผู้ใดผู้ใดบ่ถือหรืออันคันผู้ใดบ่ได้หนูควยนี่เนาะ
ครับผม
บ่ว่าสิทายมือใดแต่ว่าเฮาต้องมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า
ครับผม
แต่ว่าเฮาสิเฮา
ยังมายังมา
เห็นไหมครับ
ผม
พานเบียว
ครับผม
เอาองสี่บ่พานเบียว
จังไหนครับ
หนูควายนี่ขั้นแมนขั้นแมนไอายได้ ให้พานเบียวแล่นไปนี่นี่พานพานปอนครับแยกไปเบื้องคนทางครับนี่แล่นไปนี่ไปสุดพุ่นกลับมาพี่แล้วกลับไปพุ่นกลับมาพี่อีก
ผม ครับผม
เป็นเป็นสองรอบ
ครับ ได้ได้ได้
ขั้นแมนพานเบียวได้ไอ้ายก็สิแล่นตั้งแต่นี้
ครับผม
พานปอนแยกไปพุ่นดูสุดหนทางอย่างแล้วก็แล่นกลับมาสองรอบด้วยกัน
ปูนครับพี่น้องบ่เห็นหรอกครับบุญ
เออหันขึ้นมาครับหันขึ้นมา เอาสิเนาะ
ครับ เอาบัญชีก็ได้ครับ
หนูควายนี่คันผู้ใดได้โต
ครับ
ผู้นั้นบ่ได้เรียน
ได้ครับได้
โอเคครับผม จะเจอกันเถอะครับจักหน่อยครับผม
มา มาเบิ่งของผมครับบัดนี้
ไปไปเลยครับ
มาเบิ่งของผมครับพาดก่อนครับ ครับแยงมาเลยครับ นี่ครับนี่เห็นทางบ่ครับ
ท่านบิวจะใช้คำเลยห้องสิได้ภาพอันอัน
โอ้ลืมลืมลืมครับ
ไอปอนไปใส่เบ็ดอยู่ดิพัดใส่เบ็ดนี่
นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ครับ นี่ครับ
นี่ครับ
เห็นปะพี่น้องเห็นปะนี่ครับผม เบ็ดพันเดียว เออ
บ่วงบ่วงพี่น้องผม
ใส่ตัวเบ็ดลายพวกอะลงลงลงลืมครับครับผมก็ติดตามตอนที่ไปฮัดใส่เบ็ดให้พาดปอนนะครับ ผม
ครับผม
ติดตามครับ
ปิดเลยวะ
ปิดเลย
พันบิว
ครับผม
อย่าลืมคำสัญญาด้วยครับผมเออบ่เป็นคำสัญญา
ได้ได้ครับ
ขอตกลง ขอตกลง
ครับผม
ครับผม ตอนนี้ก็ฮอดมองพานปอนสีไซเบียดแล้วครับ
ครับ
ก็ให้พานบิวเป็นอาจารย์ต่อไปครับผม
ครับผม
ว่าใส่จังไหนเป็นจังไหนนะครับผม
แต่ว่าสุดบ่บ่พอแล้ววันนี้
บัวอันนี้คือ คือมาหาในพานปอนเนาะ
ครับครับ
สุดคือเฮาสิมากินเขาวครับ ผมนี่
ครับผม
คือเฮาตึกป่านินมาแล้วเนาะบางบางมื้อเช้านี่
ครับ มีแรงมีแรง
เออบางบางเขาเลี้ยงนี่ครับเฮาจะมากินเขาวน้ำกันครับก็เอาพานปอนมากินเขาวน้ำครับ
มาเข้าแรงครับ
ผมกับแบ่งกันไปกินครับป่านินครับ เอาเลยครับ สอนไปเลยครับ ผม
มาครับผมอยู่
ไอ้สิบบอกเลยครับคลิปนี้ครับ บอกให้ให้พานปอนเฮ็ดเองครับ
อ่ะ
ถอดตั้งแต่ถอดเบ็ดเสียบขี้กระเดียน บอกแต่ว่าเสียบไปยังไหน
จับเบ็ดจับดวงใกล้ๆเบ็ดพี่พี่พี่จับพี่ครับอย่าไปจับทึ่งๆจับพี่ครับผมอย่าไปจับ
แมนครับ
นี่จับนี่งาน
เอาขีดตะลุยออกมาครับ
คุณพ่อหาลังมาครับ
เออ
เบื้องเบื้องสิบอกสิบอกครับน้องต่อไปได้เฮ็ดเอง
เอาให้ไอเบียวเป็นผู้อันต้นแบบซะก่อนไอเบียวเสียบใส่เสียบหัวมันหัวท่างนี้ครับท่างนี้
อืม มันมันคือยาวเด้อครับ
นี่ท่างนี้ครับแมน
อืม
นี่หัวมัน หัวขีเดียนมันสีมีดมันสีมีขอเป็นตับมันพร้อม
นี่ครับ นี่ครับคอคอขาวๆนี่
อืม
เสียบปึ๊บมันบ่ม้วน
ขอด
ม้วนจังสิ
ม้วนอีกครับ
ม้วนจังสิ
แล้วแต่ตัวน้อยตัวเงาว
ครับผมปึ๊บม้วนจักรอบก็ได้สามสี่รอบก็ว่าไปนี่
อืมเห็นเป็นขอของที่
นี่
หางให้มันสิ
แต่มันจะเด้งสิ
ตีน้ำ เออติ๊ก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 
เอาเสียบ
วิธีปักครับเบิ่งไอ้พันเดียวก่อน
เบิ้ง สีสีซ้อนก่อน
วิธีปักครับ
เห็นบ่ห้องบ่ต้องไปเปิดนะครับ
บ่ต้องเปิดหลายครับ
เสียบลงไปครับจับไปรอฟังนี่อะนี่
นี่
เดี๋ยวผมมาเบิ่งใกล้ๆครับพันก่อนครับ นี่ครับ เห็นบ่
เห็นว่านี่
เห็นบ่ครับ
บูนหน้าเบิ้งเบ็ดครับ กล้องไอถืออย่างครับผม
เห็นบ่นั่นเอาไว้
ครับผม
จำไว้มาดังต่อไปเป็น
จำไว้เด้อครับ
ถือมาครับ
ไปถือเอาเลยครับอันนี้ให้ถือเงี้ยถืออันนั้นเลยครับ
ถือถือถือ
พานเบียวยางน้ำกลนครับ
ไปครับ
ถือว่าพานเบียวสิเป็นอาจารย์พานปอนนะครับสิประสบความสำเร็จกับบ่ประสบความสำเร็จกับมือนี่แหละครับ
นี่ครับกลางนี่กลางนี่ครับไปนี่ครับ
เอาครับผม อาจารย์เบียวบอกใส่กลางแล้วครับ ผม
ยังนี่คือมุนครับนี่
ไหนครับ มองนั้นมองห้อยตัก ตักน้ำฉีดยาวะ
ว่างก่อน
อย่าบูคักอะไรนะครับนี่
แกะเบ็ดออกครับ
ว่างเบ็ดครับ
วางไว้ก่อนเงียครับ
จำได้บ่เนาะครับพานปอนผม
แกะเดี๋ยวบ่
หันหน้ามาทางนี้นะครับพานปอน
นั่นละ
ครับผม เออ
ครับยามาสิยามาครับนั่นละครับ อย่างไหน
ใส่เงียครับบัดนี้
ดูออกมา บ่ครับบ่เป็นครับ
บ่เปลี่ยนครับคันสิสีหม้อหนึงแล้วครับสีเรียนแตะโทรศัพท์อยู่นั่นซุมือนี่แฮงเรียนออนไลน์แฮงเรียนแตะโทรศัพท์ หาลางคนแม่ก็พ่อก็ถามครู่ว่า
นี่
ออนไลน์อิหยังคือเปลี่ยนเปลี่ยนแม่ก่อนเปลี่ยนแม่ก่อนชุบกูด้วย ชุบกูด้วยว่าตัว
เสียบนั่นแหละครับ
เอาครับ
หัวถึกแล้ว เฮ้ย
ถือ อันนี้หัวถือต้องครับผม
ถึกแล้วถึกแล้วครับเสียบลงไป เบิ้งมึงเขาจับพี่เห็นบ่
จับให้จีเดียนมันอยู่
นี่เขาจับพี่อย่าไปจับนี่ จับนี่มันเสียบเลยครับ
พาดปอนอย่าไปจับเลยครับ
นี่ครับ
จับจับจับท้ายดวงอ่าจับท้ายดวงให้พาดปอนเฮ็ดครับ
จับท้ายจับท้ายครับนั่นละปักไปเลยกำ
มันจะ คำเนียนๆหนึ่ง
เฮ็ดเบ็ดเฮ็ดเบ็ดจังสี่แหมมันก็สั่นนี่นี่ครับ
เอาครับเบิ้งเบิ้ง
มึงไปก่อนนี่ครับนี่ปึ๊บนี่
เอาแล้วครับอาจารย์ครับลูกศิษย์สอนกันนะครับ
ก็ม้วนม้วนเข้าไป จับนี่
จับท้ายเบ็ดนะครับ
ผมม้วนอู้ยนั่นละเอา
ม้วนไปเออม้วนไปก่อนเที่ยแรกบ่เป็นหยัง
เสียบไปเสียบเลยเห็นงูไหมครับ
เสียไป
<laughs> เสียบลงแห้งๆเลย
เสียไปแห้ง เสียไปแห้งซิบลงแห้ง
นั่นละม้วนอีก
ม้วนอีกอันนึง
นั่นละ
เออ
ม้วนหลายๆก็ได้ พี่นั่นละ
โอ้ยทานี่จะเป็นคือตาครับเดียว
เอาสั่น
เอาจังสีแหละครับสูตรพันปอนครับผม
นั่นละขึ้นก็ได้แล้วครับ เสียบลงไปนี่นี่เสียบลงนี่แต่มันลงหูนี่
เสียบเนียนๆนะครับ การการว่างเบ็ดเอาเอาเงี้ยลงไปก่อน
นี่ลงไปก่อน
เงี้ยลงไปจุ่ม
ปึ๊บ นี่
เออเสียบหาหมองเสียบปะนี่
ปึ๊บมา นี่ก็ถอยถอยถอยมา
ถอยเสียบไปเนียนๆ
อย่าเฮ็ดไปทางเด้อ
เอาลงไปน้ำอีกครับ
เบิ่งเบิ่ง
บ่แม่นเงี้ยร้อย
นี่เอาเสียบไปนี่ อยู่ปะ
อยู่ครับ
อ๋อ
เอาอยู่ครับพันปอนว่า
ถือมาไปนี่เห็นไหมครับมุมๆครับนี่เอ้ยสวยสวย
อิหยังแหละพี่น้องผม อย่าไปตัวน้องแม่พานเบียว
ทดสอบครับปลา
ใบพิบ
หวานเนียนเนาะ
เอาแง่งแง่งแง่งมือหมองที่ใส่ด้วยไอ้เบิ้งดูครับ เออ นี่ละเอาครับเฮ็ดเองเลยครับปะนี่อันดับแรก
ทดสอบ เดี๋ยวผมสิ
บอวางถุงเงียลงครับ สมมุติว่ามันเป็นกระโปรงเงียเนาะอันนี้วางถุงเงียลงก่อนเออ
นี่ครับ มองให้เสียบ
แง่งไฟครับ ปกติต้องให้คนคนใส่ครับ ถือไฟ
วางเลยขั้นเบ็ดน่ะเออ
อ่าจับจับท้ายดวง
จับทางคางได้ถนัดจับดวงเบ็ด
เออเออนี่นะถูกต้องที่สุดครับผม หาเบิ้งขีดตะลุยไปที่นี่ครับ
พ่อบ่ครับไอ้พานุ
อันนี้ครับ
ขี่ตะลุย
พ่อครับไอ้กลมาพ่อเรียบร้อยแล้วครับกลมาหาหลังเรียบร้อยครับ
อ๋อเบิ้งเบิ้งมึงเบิ้งหน่อย
บ่เป็นผ่านปอนเฮ็ดเฮียบ่ได้บ่เฮ้ยเฮ็ดนั่นนั่นเห็นบ่เฮียอีดีไหนไป
นี่นี่
จับเอาให้ให้พันปอนจับ
จับ จับนั่นละนี่เสียบลงไป เสียบเลยนั่นละครับผม
พันเบียวเบาเฮี้ยงนะครับน้องน้องตกไก่ติดลงน้ำเลยครับ
เอาเข้าไปอีกเอาเข้าไป
หมุนหมุน
เข้าไปปุ๊บหมุนมานี่
หมุนอีกครับ
นั่นละเสียบปุ๊บมานี่นั่นละหมุนอีก
เสียบแห้งอีกอีกรอบนึงนั่นละบัดนี้
เสียบอีก เสียบอีกรอบนึงก็ได้แล้วนะ
ครับเทียแรกครับ
นั่นละพอแล้วพอแล้วมานี่นั่นละ
เทียแรกครับ ผมทุกคนต้องมีเทียแรกครับตั้งแต่มีเทียที่สอง
มา มาครับมา
ไปเฮ็ดเองนะครับบัดนี้
นี่เสียบมัน
เสี่ยวลงหมองไหนครับ
นี่ลงนี่
เอาเสียวลงหนีเห็นวะ
นี่ครับ เนียน
เงียลงไปครับ
เอาลงกลางๆนั่นละ
เอาลงเออบ่ให้มันข้างงา
นั่นละนั่นละ
เสียบปะนี่อย่าให้สายมันย้อน
โอ้ที่ใส่ละอ๋อ นี่แหละครับ
โหขี่มันบ่มันกระรุ่นครับ เบ็ดอย่าเหยียบครับหักบัดนี้นี่เบ็ดบัดที่นี่
ถือมาครับ ถือมา ถือมา
ไปวนไปพูดครับ อันนี้บ่แม่นว่า
อืมนั่นล่ะครบครับผมพี่น้อง
ใช่ล่ะ พี่น้องผม
อืมอืมมันอยู่นี่มันอยู่นี่ครับ
อิหยัง บ่เป็นหยังปล่อยมันไปกบเปล่าครับ มื้อนี้ผมไปใส่เบ็ดกบครับ
ขั้นตอนครับพี่ใช่ดังนี้ปะ
แต่ว่าไอ้ก็อยากให้ใส่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ใส่นี่ก่อนนี่แกนี่ก่อนนี่ ให้ให้พานปอนเรียกมองใส่เอาครับพานเดียว
อ๋อพี่ใช่หมดเลยครับเดี๋ยวครับขั้นตอน
เอาใส่มุมก็ได้ครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวสิจับเกียร์ม่วงใส่เบ็ดก่อน
โอ้โถโอ้โถ ปั๊บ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 ไปแล้วพี่น้องผม
กูไป
พันอันพันปอนจักปีแล้วครับนี่
สิบสองครับ
โอ
สิบส้องแล้วครับ
ผมเป่าของผมยางใส่เบ็ดประโยชน์นะครับนี่
โอ้ยนี่นะครับห้องก็ต้องหัดครับ ใช่ครับแง่งเบิงดูครับ
นี่นี่มึงนั่นละมึงนั่นละเออ
เออนั่นแหละครับ ผม เอาให้เฮ็ดเองเลยครับ
เอา โอ้ไปจะถือแจมันนี่ครับ
โอ้ย เอาไฟให้นิ่งแง่งให้น้องนะครับ
เอาไปฟังเด้อ
ครับ
ได้เล่นกับเบ็ดเด้อครับ
พานเบียวก็สิเป็นไอ้พานปอนอยู่พานเบียวจักปีเหรอ
ผมสิบหกครับผม
สิบหกพานพานปอนสิบสองห่างกันสี่ปีครับ
ฮะ
นี่กันนี่ตะลูกตะลานกันล่ะครับ ผม
เมียน
หากินหาอยู่หาอยู่หากินครับ
ครับ
ได้กับแป้งกันไปกินครับพ่อบริซื้อคือ
นั่นละม่วน
คือคลิปที่แล้วแหละครับ ผมคลิปหาปลานิ่นครับกับแบ่งกันไปกินครับ
เสียไปเลย อ๋อ
เออคันทะละเทจังไหนก็ได้ว่าแต่ให้มัน ให้มันอยู่เป็นขอดหมองนึงแล้วก็ให้หางมันดี ตีน้ำดิกๆหมองนึง แต่ว่าส่วนมากแล้วขี้กระเดียนเนี่ยมันเข้าอยู่แล้วบ่เป็นหยังบ่
อันละไปเป็นเสียบันนี้
ใบบัดนี้นี่โอ้ยหลังนี่เริ่มเฮ็ดเป็นโอ้ครับโอ้ครับย่างลงไปครับ
โอ้เริ่ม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 เป็นแล้วครับ ยางลงไปเลย
อันดับแรกครับอย่าตกน้ำครับย่างลงไปให้น้องมึงนะครับ เออ เสียบเนียนๆมานี่
เอาเบ็ดเบ็ดลงไปเสียบมันก็ได้บอล
บอก
นั่นละ
บอกบอกบอกพันพันปอน้ำแน่ว่า
เสียบไป ได้เสียบแล้วมันนอนเด้อ
ขี่กระเดียนจะให้มันข้างดินจะให้มันติดดินเออนี่
เออ นั่นละครับ
เบิ้งไอ้สิบอกปอน
เด็ดเด็ดเด็ด
มาเบิ่งมาเบิ่งครับ
ขี่กระเดียนจะให้มันติดดินเดี๋ยว
นั่น
ขี่กระเดียนจะให้มันติดดินคันมันติดดินอีกระปูก็บอกหอยสิมากินก้อนปลา
ครับผมให้มันเสียน้ำจักหน่อย
แฮน มาเบิ้งครับพันปอนเสียว่าหันครับพอดีบ่นี่
โอ้พอดีพอดี
ปาโท ว่ามันเสียนมา
กำลังกำลังสิเป็นครับ
ข้างกันแล้วครับ หลังสุดท้ายครับ ผมพี่น้องผม
แต่ว่าเงียเงียเบิดแล้วครับ
เงียบบ่ได้บ่
เงีย
เบ็ดบ่อย่างตัวนึงไอ้ก้นมาหาตัวเมีย
เบิดแล้วมันเงียโอ้ยังอยู่ครับ
ยังตัวหนึ่งอยู่ครับผม
โอ้ยไอ้ก็บ่ได้ปึกปานนั้นเนาะ
ไปไปครับ
ไป
นี่ขั้นตอนใช้มุมนี้
โอ้โทโทมุมนี่คือเป็นตะถึกแท้นี่ท่านเดียว
นี่ครับนี่ครับผม
อืม
ไป
อืม
เนี่ยรถเหนียวมาเสียบลงเนี่ย
อืม
มองเป็นแปลนเนี่ย
อ๋อนี่เดี๋ยวซ้ำนี่ละ
เออซ้ำมันก็ใช้ได้
ซ้ำก็ถือก่อนแล้วมันถือครับผม
เดี๋ยวย่างไปนะ
เออเริ่มย่างไฟแล้วเด้ครับบัดนี้
จับคางสนับจับดวงเบ็ดนั่นละเสียบไปเลย
เสียบจังไงก็ได้
เสียบตรงไหนก็ได้
มันตัวน้อยเห็นบ่นี่ เสียบสอง
เสียบสองพ่อ
สองโคตรเออ มันตัวน้อย
เสียบลงไป
เมื่อนี้ก็เอาร้านมากินเขาวอยู่หน้าน้ำครับผม
นั่นละพ่อบัดนี้
ก็เลยหัดใส่เบ็ดให้
นี่เสียบลงไปนี่
นี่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 
แต่มันกาวากลางๆนี่คือสะอาดครับพันก่อน
บ่เป็นหยังครับ มือบ่มือแรกครับ มือแรก
นั่นละ
อย่าให้ขีดันติดดินครับ
แก้ว แก้ว
โอเคครับผม เอาขอสัมภาษณ์ครับผ่านปอนคิดว่าสิถือป่ะครับ
การ
น่าจะถืออยู่ละครับผม
เบิ้งผมผมจะบอก
บ่เหรียญบ่
การเท่าใจสีเดียนเท่าตรงล่าง
<laughs> ล้างมือนะครับ ทุกหลังเวียดนามล้างมือปิ๊บปิ๊บปิ๊บครับ
แม่นครับ
แต่ว่าพาดเบียวครับ เอาเอาไฟนี้นะครับไอ้ไปเห็นหน้าพานเบียวพานเบียวอย่าลืมนะครับ
ครับ
คือคือมีมีเขาเอิ้นว่าอย่างก็บ่แม่นบ่แม่นสัญญานะคือคือใส่หนูอะนะ
ครับผมครับโอ้ผมบ่ลืม
ผู้ใดบ่ได้ต้องเรียนให้พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องผม
โอ้ยเบิ่งครับเบิ่งดีแข้งรถ
ปวดด่า
อืม
เบิ่งสุดมื้อนี้ครับบ่ได้ว่าสิมาใส่หากินเนาะ
แต่ว่า แม่งเข้าปากที่เรา
เอ้ยสุดไปเถอะเบิ่งหมักบัวครับนี่โอ้หมักบัวพ่อกินนี่นี่เดียวนี่
เอาฮักด้วยครับ
กินที่หลัง
เอาไปกินเลยหมักบัวครับ ผมปลูกไว้จะกินนะครับนี่
เดี๋ยวไปหาคุณครับหากันขี่
โอ้ยพุ่นอะแย่งไปไฟพี่น้องมึงเนี่ยเปียว
โอ้คุณครับ
เขาอักลากพี่น้องผม เต็มสายอยู่ครับ
แต่ว่ามันเป็นดอกอยู่ครับ
ครับ เอารุ่นกันเมื่อแรงครับ ผมหลังจากกินเขาวแล้ว
แต่ว่า ลืมบอกสูตรอีกสูตรหนึงครับ
ชูเลยครับ
นี่สูตรดีน้ำครับ
สูดีน้ำไออีกแล้วสวัสดีครับนี่
แมนครับ
เมียนครับ
นี่ครับ
ป่ามันขี่สงสัยครับ
แมนมันสีมาเบิง
เป็นยังเป็นยังเขาคือดีดน้ำเอาอธิบาย ป่ามัน
แล้วคือสีดำครับ
เพราะว่ามันได้ยิน
ป่ามันขี่สงสัย
มัน
เสียง มันได้ยินเสียง
อ๋อ
มันนึกว่า
อ่าโอเค
มันนึกว่าเหยื่อมันมา
อ่าโอเคครับอันนี้คือข้อมูลของพานปอนนะครับ
เออเอา แมนครับ
แต่ว่าป่านี่คือเฮาดีดน้ำมันบ่พานเบียว
แมนมันสงสัยครับ
คือไอ้บอก
มันสิแล่นมาเบิงครับ
มันขี่ ป่านี่ขี่สงสัยอยู่แล้วครับ
แมน
มันก็สิเรียนติ้งติ้งติ้งมาเบิ่งอยู่แล้วครับ
ครับผม
พอมันเห็นเงียหรือข้าวเงียมันก็สิกินเงียครับ ผม
ผม
โอเคครับพานปอนครับ มั่นใจฮะ ประมาณเท่าไหร่
มันแปดสิบครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับโอเคครับปิดหาหลังพานเบียวหนูมั่นใจประมาณเท่าไหร่
โอ้ หาสิบหาสิบครับหาสิบหาสิบ
ห้าสิบห้าสิบครับ
แมนครับ
ไอ้พันหนูกับประมาณห้าสิบห้าสิบครับผม โอเคครับพี่น้องครับติดตามครับผมว่าเฮาสิได้บ่ได้ครับว่าภาพปอนสิได้บ่ได้ครับ
ผม
ผม
ห้องกะสิไปกินเขาวกันนะครับเนาะ
แมนครับผม โอเคครับติดตามครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลามายามแล้วครับ กินข้าวอิ่มแล้วครับพานเบลพานปอนครับผม ไปครับอาจารย์เบลครับ
นำมาตามมา
เขาจะไปยามยังก่อน
ยำเบ็ดครับ
ยามเบ็ดก่อนเนาะ
ครับผม
แต่ว่าไอ้ว่าหนูมันไก่ก่อนดิ
เอาหนูก่อนครับ
ไปเบิ่งหนูครับพี่น้องผม หลังจากที่เฮากินข้าวอิ่มแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ที่ถือคือบ่ถือนี่พันปอนอย่าบอกครับอย่ามายุ่งครับ อันนี้มันเป็นซึกแห่งศักดิ์ศรีครับ ระวังอาจารย์กับลูกศิษย์ครับ โอ้ยพี่น้องผมอยู่ซื่อๆอยู่นี่ก็อยู่ซื่ออยู่ซื่อๆอันนี้ก็อยู่ซื่อๆของไอของไอพนุบ่ถือครับ ผม สงสัยเฮามาคำผลเนาะ
เงียน
มันได้บ่ออกครับ <coughs> ของพรานเบลดีตีนติ่งจะกังมานี่
บ่
บ่บ่
บัว
บ่บ่พี่น้องผม
มา
เข้ามาคำเนาะ
แม่นครับแม่น
เอาครับไปยามเบ็ด อันอันน้องพาดปอนครับบัดนี้ครับ <coughs> ไปเลยครับ ผม ให้อาจารย์เบียวผ้าไปครับ ระวังพญานาคด้วยครับพญานาคกัดขาด้วยครับนี่
พญานาคพญานาค
พญานาคสูบน้ำ <laughs> ฮึอิหยังอิหยังเบียว
นี่ครับไม่สิครับ
เอาขั้นเบ็ดพี่น้องผมหลังแรกคือร้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบิ้งนี่ครับเห็นขั้นเบ็ดบ่นี่
อืม นี่ครับ
ขั้นเบ็ดลอยน้ำพี่น้องผม ถอน อันนี้ขั้นแรกของพันเบียวเสียบให้เบิ้งมันเป็นตัวอย่างกันบ่นี่
แม่นครับ
เอาขึ้นเบิ้งดู
พ่อปอครับถือเขียนโมไว้
ถือถือเขียนโมไว้ถือเขียนโมไว้เอามันคือเพียงสีเบียวถือบ่นี่ โอ้คือคือออกมาทางพี่ หลังจากที่เมื่อกี้ครับ หลังนั้นครับ พี่น้องผม นี่ หลังมุมครับหลุดแบบโอ้ยหลุดเป็นดานาเลียเซียเนาะ
แม่นครับ
แบบว่าขั้นขั้นเบ็ดนี่ลงในน้ำแต่ว่าดวงเบ็ดเขาฟังพี่น้องผม
ครับ
คือเห็นแหละครับ แต่ว่าเบื้องหลังนี่ครับบ่ถือครับนี่
แต่ว่าผมเอาเขียนโมใส่ครับ
ใส่เขียนหมูแล้วครับ ไปครับ
ครับ
แต่ว่ามีปลาลูกคอกอยู่นะครับนี่
อ๋อคือประดินครับ
เอาทำงานทำงานหน่อยสิ
เออ
เออไปไปครับ
ครับ
ไปเบื้องหลังต่อไปครับ ผมพี่น้องครับ หลังต่อไปครับ ผมเป็นไงครับ
ถือป่ะครับ
ถือว่านี่
โอ้ยอยู่เก่าครับ
คือเก่าไปยามต่อไปครับ
มาครับพาดก่อนครับ
อ๋อเบียวเบียดเบิดบริษัทดีเบียวโอ้ย ต้องขอโทษหลายๆพี่น้องผม เมื่อกี้นี่เบ็ดพันเบียวเบิดวะนี่แหม่นี่ครับ ผม ผลงานของพันปอนครับ ผม หาหลังพี่น้องผม
นี่ครับปักเก็บนะครับนี่
นี่ครับบักเอียบครับเป็นไงครับผมรู้สึกแค่เรียกครับ พี่น้องผม
ดีใจครับได้ได้ที่แรกแบบ
ดี
มันตื่นเต้นยังไงก็บ่รู้ครับ
โอ้
โอ้ย
ยมันตื่นเต้นครับ บักไงเลยครับผม
นี่นะครับอู้
สำแขนครับพี่น้องผมเบ็ดหาหลังครับพี่น้องผม
โอ้ที่ถูก
อืมเป็นไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
รู้สึกว่าลูกศิษย์พันป่ะครับนี่
ก็ถือว่าผ่านครับผ่าน
โอ โอเคครับเฮาต้องมืออนพันเดียวต้องมีมีมีสัจจากับพันหนูนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
เหลือหนูครับ ผมกับมืออื่นเสารอติดตามครับว่าสิพันปอนสิได้อีกบ่ครับ ผม
ครับผม
โอเคครับติดตามครับ